น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีของมาแนะนำ
บอกเลยนะลุงน้อยเมนูนี้นะถ้าไม่เคยกินนะบอกเลยว่า
เสี่ยงต่อการกินเยอะสูงมาก
ใส่ไข่มดแดงหน่อยนะซับหน้ามันเพื่อ
ไม่ใช่ค่ะนะคนละอัน เอต้องให้เบรกตลอดไอซื้อมันเรียกเป็นไอซื้อมันลง ฮัลโหล ทุกคนโบไม่เจอลุงน้อยนานมาก Hi say hi
เกือบสองปี
ช่วงนี้คือไม่ได้เจอลุงน้อยเพราะว่าเปิดรับออเดอร์เค้ก
แล้วทุกคนเห็นข้างหลังเราไหมคะ คือตู้แช่ เพราะว่าหมดสัญญาที่เช่าเก่าก็เลยย้ายถิ่นฐานเอากลับมาบ้านหมดเลย แล้วก็เราจะไม่ได้ขายเค้กกันสักแบบสักช่วงหนึ่งเลย
เพราะว่านะคะด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะเราก็จะเช่าที่เช่าทำเค้กต่อไปไม่ไหวนะคะก็เลยย้ายทุกอย่างกลับมาที่บ้านนะคะ
คงไม่ได้ทำสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้โบจะบอกว่าโบเนี่ยพาคุณนกน้อยที่โผบินนะคะ มาที่บ้านเรานะคะ เพื่อที่จะมาทานอาหารกัน แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะ คุณนกน้อย คุณนกน้อยหิวข้าวมาก แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันทำให้เราเนี่ยออกไปข้างนอกได้ลำบากมากใช่ไหมคะคุณนกน้อย
ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้ยคุณนกน้อยค่ะมันออกไปลำบากมากเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำให้ถ้าเราออกไปทีเนี่ยต้องพกสเปรย์ต้องพกแมสถึงพกทั้งสองอย่างก็ไม่ปลอดภัย
เราต้องสั่งอาหารเข้ามาทำเองที่บ้านได้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราซื้อของมาทำที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเลย โอ๊ยแสบตา ลุงน้อยไม่สงสัยหรอว่าทำไมเราถึงไม่ต้องออกไปไหน
ไม่รู้
โอเค เดี๋ยวแนะนำ ต้องบอกก่อนว่าปกติถ้าโบจะทำอาหารนะ โบจะต้องออกไปช้อปปิ้งเองไปซื้อของเองที่นู่นที่นี่ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้คือน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีของมาแนะนำวันนี้นะคะบอกเลยว่าเราจะสั่งอาหารผ่านแอป foodpanda เย้ เพราะว่าสั่งแอปเดียวนะคะ จบเลยนะคะ ไม่ต้องออกนอกบ้านเลย อยู่บ้านนะคะ ก็ได้ทำอาหารด้วยวันนี้นะคะ อยากกินอะไร
เมนูเกาหลีเกาหลีวันนี้โบจะแนะนำให้ลุงน้อยกินเมนูเกาหลีเพราะว่าโบอ่ะเป็นสาวกของเมนูเกาหลีแต่พอลุงน้อยมาอัดคลิปกับโบอ่ะเราจะกินยำกันค่อนข้างเยอะ
บองกร
เราเป็นสายแบบสายเดียวกันบองกร
ไก่บองกร
ใช่เดี๋ยววันนี้เราทำไก่บองกรแต่ว่าเราต้องซื้อวัตถุดิบก่อน ซึ่งวัตถุดิบที่เราจะสั่งก็คือจากแอป foodpanda ตอนนี้นะคะเรากำลังจะสั่งอาหารผ่านแอปกันแล้วนะคะบอกเลยว่ามีหลายอย่างมากๆ เราสั่งได้นะคะใน pandamart นะคะ เราจะสั่งกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นมาม่าคาโบนาร่านะคะแล้วก็ใส่ชีสเยอะๆเลยแบบที่คนเกาหลีเขากินกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสั่งมาม่านะคะ แล้วก็สั่งชีส แล้วก็สั่งไก่ทอดด้วย เราทำเป็นไก่ทอดแบบเกาหลีชุบน้ำอ่ะแบบอร่อยๆ
โอเคสั่งปุ๊บปั๊บจ่ายเงินจบ
หลังจากนั้นนะคะ เรารออาหารเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะคะ เขาก็จะมาส่งแล้วค่ะ รอกันเลย
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะคะ foodpanda ได้อยู่หน้าบ้านเราแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปทำอาหารกัน เมื่อกี้นะคะ เราใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วนะคะ จากนั้นเราตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง จากนั้นนะคะ เราไม่กะสัดส่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ ใส่หมดเลยแป้งทอดกรอบ จากนั้นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไก่ทางด้านนี้ที่เราเตรียมไว้นะคะหยิบ เปิดเลยหยิบเขาขึ้นมาและคลุก จากนั้นนะคะเราคิดเองเลยสูตรเมื่อกี้อ่ะดูอันนี้นะแล้วจุ่มไปแบบเร็วๆจุ่มแบบนี้ อย่างนี้นะแล้วก็เอามาคลุกอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ทุกคนมันจะได้แบบความเป็น layer ของความเป็นน้ำคล้ายๆไก่ทอดยี่ห้อหนึ่ง
เพื่อนๆอย่าลืมเกลือนะ
โอ้ยเขาจะไม่ทำเหมือนเดิมทุกครั้งครั้งนี้เขาจะพัฒนา ทุกคนมันเหลืองสวยมากเลยตอนนี้มันแบบ มันเหมือนไก่ทอดยี่ห้อหนึ่งจริงๆอ่ะ โอ้โหสวยมากเดี๋ยวเรานะคะจะต้องทอดอีกรอบหนึ่งนะคะมันจะแบบพอดีเป๊ะเลย โอ้โหอยากให้ดูความสำเร็จจริงๆบอกเลยนะว่าภูมิใจในตัวเองมากคือแบบหาวิธียากมากกว่าทำได้เหมือนมาก และนี่คือสิ่งที่ได้นะคะเสร็จแล้วโอ้โหสวยมาก สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราได้ทำการ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปต้มมาม่าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอันนี้นะคะเพราะว่าเราลืมโอเค
สองทุ่มเจอกันเพื่อนๆ
A few moments later.
ก่อนอื่นนะคะเราไปทำให้เขาสุกมาแล้วนะคะเราก็จะเปิดไฟใส่ไปก่อน
เราต้องเสียบอันนี้
บอกเลยนะลุงน้อยเมนูนี้นะถ้าไม่เคยกินนะบอกเลยว่า
เสี่ยงต่อการกินเยอะสูงมากเพราะมันอร่อยมากเราจะทำการใส่ผงลงไปลงนะใส่ผงไปเลย
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
ผมหัวล้านใส่ป่ะ
<laughs> นี่
วางไว้ก่อน
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
ไม่ใช่ไฟมาแล้ว
ไก่บองกรเพื่อนๆมาแล้ว
จากนั้นนะคะอย่างนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
ใส่ไข่มดแดงหน่อยไหม
คนคนละอันกันแล้วนั้นผัดเลยนะคะอันนี้ มันน่ากินมากอ่ะ
เขาเรียกอะไรผัดไทยไง
ไม่ใช่มันคือมาม่าเกาหลี หลังจากนั้นนะคะสิ่งที่เราจะทำเลยนะคะคือ ทุกคนดู
ข้าวคั่วเพื่อนๆ
ไม่ใช่มอสซาเรลล่าชีส
มอสซาเรลล่าชีสเรียกก็ยาก
มาฉีกอันนี้มาให้โบ
เขาเรียกอะไรไง
ชีสแผ่น เราใส่มอสซาเรลล่าชีสไม่พอเราใส่ชีสแผ่นด้วย
ที่ซับหน้าเพื่อน
ไม่ใช่ค่ะนะคนละอันเอต้องให้เบรกตลอด เกะยังไงอะ ดู
มอสซาเรลล่าชีส
มอสซาเรลล่าชีส ไปผวนทำไม
เรียกยากเว้ย
นี่วางงี้
มอสซาเรลล่าชีสพูดสามวันก็พูดไม่ถูกเพื่อน
โอ้โห ลุงน้อยลุงน้อยเอาชีสใส่เข้ามาหมดเลย ใส่หมดเลย งงละสิ จากนั้นยังไม่พอนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่เพิ่ม
ถั่วงอกมีมาหมด
ถั่วงอกไม่ต้องใส่ค่ะไม่ใช่ผัดไทย
ทำให้มันเป็นผัดไทยไม่ได้ไง โอ้โห ทำขายได้นะเพื่อนๆ
บอกเลยนะเมนูเนี้ยสุดมาก ไม่มีอะไรสุดไปกว่านี้อีกแล้วนะ
พอยัง
น้องน้อยขอไข่อีกฟองหนึ่งแล้วพอแล้ว เฮ้ยพี่น้อยเอาลงไปเลย
ไม่บอกก็ทุบ
ทุบด้วย
ผมนึกว่าจะใส่อย่างนี้เนาะไม่เคยทำเนาะ
เอาเลยกินเลย ดู
โอ้โหอะไรมันเหนียวเหนียวอย่างนี้ล่ะ
อื
ชีสไงอยากแซวไอ้บาสดีนะคะ
ไอชีสมันเรียกเป็นไอชีสมันนึง
ชีสละ
อืม
หิวมากน้อยหิวมาก
อร่อยไหม เด็ดมาก หืม ตามมากันจิ เดี๋ยวเราจะขอชิมไก่เรา
เออ
เดี๋ยวบอกกันนะคะว่าไก่เราเนี่ยมีเครื่องอุ่นอัตโนมัตินะคะนั่นก็คือแดด
ไม่ได้นะ
อร่อยเห็นไหม
แต่อ้วนไม่หมักนะ
นุ่ม
เห็นป่ะเฮียถึงชอบกินไง
ถ้าหมักได้เลย
อืม
อืม
อดข้าวสองมือเป็นลมเลยเนาะเพื่อนๆเนี่ยข้าวเช้าลุงนึกถึงพวกทีมแมวป่าคาดาโมะที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางแนวนะ
นางนอนนางแมว
นางแนวนางมอนนะ
นางแนวนาง
ไก่มันจืดหน่อยนะว่าไม่หมัก
ไอชีสมาทุกคนไอชีสดู
ถึงว่าบ้านชอบอร่อยอย่างนี้
เฮียลุก
ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย
ช่วงงุ้ยมาเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วเหรอวะ
เออตัวนี้เข้ากันวะ วะเนี่ย
เป็นไงอาหารเกาหลีรู้สึกไงฮะ
ถ้าจะชอบเลยเพื่อน
อืมเริ่มชอบไก่บองกรแล้ว
แกงส้มอร่อยมากเลย
อือหือ เฮียอย่ามาเกาะแก่นะร้อนนะ
กินกับทุเรียนได้ไหม
โอ้โหแม่งของโปรดเลยเนี่ย
ไอชีส
ไก่บองกรมากรมากรมา
พูดใจหมด มือมือไม้สั่นหมดเลยอ่ะ
บ้านจะเข้ามาใกล้เราเลย
ทำไมอ่ะ
เขาว่าเราเหมือนกันอยู่
มันก็เหมือนกันก็เป็น
มันเหมือนตรงไหนอะ
ลุงเป็น หลานเนาะ
อืมวันนี้ไม่เค็มนะพอดีเลยเป๊ะเลย
ลุงน้อย
อืม
เรามีซอสสำเร็จ
กรอบ
เป็นไงชีส
อืม
กิมจิ
เรามีกิมจิผัดด้วยทุกคน
อันนี้ไก่อะไร
บองกร
บองกรทุกคน
อร่อยว่ะ
อร่อยไหม วันนี้เป็นไงลุงน้อย
มันไม่เหมือนวันนั้นอ่ะ
วันนั้นมันแล้ววันนั้นเป็นไงไม่เหมือนวันนั้นอร่อยแต่เค็มวันนี้วันนี้จืดแต่ก็อร่อย
ทำไมชีสมันนวลอย่างวะ
ทำให้ถูกต้องทำอย่างนี้
เอาที่เฮียทำไม่ทำผิดหมดเลยเหรอ
ทำผิดอันนั้นเลี่ยราดไป
อ่ะเคเคเคเย่
เนี่ยเข้ากันจังเลยเนี่ย
เนี่ยไก่มันสุดอ่ะ
เอาไก่
ไก่บองกองมา
มาม่าคืออร่อยแบบไม่ไหวอ่ะ
มันนวลชีสแล้วมันนุ่มเส้น
มันมันมันมีชีสผสมกันสองอย่างเป็นชีสมอสซาเรลล่ากับชีสนั่นเนี่ย
เขาเรียกว่า
อะไรนะอันนี้เรียกชีสอะไรทุกคน
เชดดาร์ชีส
เนี่ย
นี่เรียกว่าเชดดาร์ชีส
ไอเชดดาร์ชีสมันจะหอมมากวันนี้โบซื้อจาก
สั่ง foodpanda มาใช่ไหมเขาบอก foodpanda ไม่ได้มีแต่ของกินนะ
เหมือนทุกคนงงว่าอะไรบ้างคนเกาหลีกินแบบนี้ทำไมเขายังหน้าใสแล้วก็แล้วก็ยังหุ่นดีกันอยู่
เทซอสลงไปแล้วก็หมัก
หมักซอสเกาหลีเหรอ
ซอสซอสของเขาดิ
ซอสคิมจูจังอะไร
โคชูจัง
ครีมไม่ใช่เหรอนั่นมันครีมอะไรอ่ะ
ขอโทษลุงน้อยก่อน
โบก็ต้องเรียกขอโทษ
เสียงดังเดี๋ยว
ไม่เราพูดได้ฟังไง
ตกใจไงไม่เคยได้ยิน
นี่ก็ตกใจเหมือนกันครีมโชจังอะไร
คืออะไร
เพื่อนดูเขาลุมลุงเลย
โอ้โห
พูดผิดคำเดียวเกือบตาย
ดูชีสดิ
เหมือนกินอยู่กลางแดดเลยเพื่อน
นะ
มันไม่ได้เหมือน
เฮ้ยให้ลุงน้อยเข้ามาอีกนิดนึงดิ
รู้จักเลือกที่รู้ไม่เอา
มันไม่ได้เหมือนลุงน้อยมันกินอยู่กลางแดดเลยแหละ
ลุงน้อยเข้ามาอีก
เนี่ยบ้านก็ซอสให้โบอยู่เนี่ย
ทีแรกมันก็ไม่มีหรอกมันเพิ่งมา
กรอบมากเลยไก่อ่ะ
ก็มันโดนแดดไง
ไม่ใช่เขาทอดมาแล้ว
ลุงน้อยเข้ามาอีก
ไปแล้วไหนก็ไหนๆแล้ว
ลุงน้อยล่ม
เนี่ยแล้วกลางเนี่ยโคตรเท่เลย
ล่มมาล่มมา
บีบียิ้มร่มหน่อยเด้อ
ไม่ใช่อันนั้น
โอ้เพื่อนๆไม่ไหวเออ
ล่มไหม
เขายังชั่วไหม
ดีกูอยู่พี่นี่
ลุงน้อยทำมาอีกทำมาอีก เธอมาดิลุงน้อยทำมาดิ
อ่ะเรียบร้อยทุกคนเราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะกิจได้แป๊บเดียว
มาเพื่อนๆแดดไปแล้วกินต่อ
ขนาดเจ้าพ่อชีสยังบอกอร่อย เราจะไปเหลืออะไรนี่มีการอุ่นให้ตลอดเลยนะเนี่ยแดดเนี่ย ไก่ดีมาก เด็ดมากไก่คือกรอบนั่นทำเองนะเนี่ยใครจะเชื่อว่าทำเองเชื่อได้ไหมน้อยเชื่อไหมว่าทำเองอะ เมื่อกี้คุยกับลุงน้อยนะ
เอฟ ซี ที่อยู่สุราษฎร์นะเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้น้องน้อยผัวบิน
แล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะมาเอาเค้กอ่ะมาจากไหนไม่แน่ใจแต่ว่าบ้านเขาอยู่นครสวรรค์
อยู่ปทุมคลองสามขอบคุณมากเลย
เขาซื้อของจากนครสวรรค์มาฝากเป็นเครียด
ใจดีมากเลย
เขาบอกฝากให้ลุงน้อยด้วย
ซึ้งใจแกเลยขับรถมาจากปทุม เอฟ ซี สุราษฎร์ที่อยากเห็นรูปลุงเป็นหล่อตอนเป็นหนุ่มหาไม่ได้เพื่อนๆลุงทำไว้แค่สิบบานเนี่ย
คืออะไรอะ
รูปถ่ายตอนสมัยเป็นรุ่นรุ่นนมรุ่น
เรียกรูปตัวเองว่าสิบบาน
สิบสิบบานรุ่นนั้นรุ่นฟันไม่เข้า
อะไร
แจกเขาไปหมดแล้วรูปถ่าย
อ๋อ แจกใครไป
โอ้โหสมัยนั้นกำลังฮิตเนาะเขาแย่งกันหมดหมดแล้ว
จะบอกว่าวันนี้เรากินอาหารกันแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคือไม่ต้องออกไปไหนแล้วก็อยู่ที่บ้านก็ได้ทำอาหารแบบนี้เลยเพียงแค่ทุกคนนะคะโหลดแอป foodpanda มานะคะแล้วก็เข้าไปที่ pandamart นะคะทุกคนก็จะเห็นเต็มไปหมดเลยว่าร้านมีร้านแบบเป็น market ให้เราได้เลือกอาหารสดเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก่อนคือเราก็จะแบบว่าให้ foodpanda ไปซื้ออาหารมาให้เราใช่ไหมแต่ในถ้าเราแบบว่าอยู่บ้านแล้วแบบอยากทำอาหารกินเองเงี้ยไม่ต้องแล้วค่ะสามารถเข้าไปใน foodpanda แอป foodpanda แล้วก็เข้าไปใน pandamart ได้เลย
เพื่อนๆสั่งกันนะ
จะบอกว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้อ่ะลุงน้อยเวลาลุงน้อยออกไปไหนอะลุงน้อยรู้สึกไงกลัวไหม
ไม่กล้าอายุลุงน้อยแล้วไง
ใช่ <laughs> ลุงน้อยอายุน้อยแล้วสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ร้อนไหม น้อยนั่งงี้
ต้อง save เงินมาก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 
เออใช่
อย่างงวดนี้ลุงก็ไม่ได้เล่นหวย
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาเก็บเงินได้เยอะแล้วนะลุงน้อยน่ะ
โอ้เป็นล้านเพื่อน
หมายถึงเงินน่ะเหรอ หมายถึงหัวโอเคทุกคนไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีเพื่อนๆสาธุสามตัวเจริญพร
โอ้ย